ก็พอดีมื้อนี้ผ้าผมมันเบิดพอดีนะครับผ้าเย็บเบิดพอดีนะครับ บ่ได้ไปหาของห้างนำนะครับ ก็เลยว่าช่วงมีเวลาก็เลย ว่าอยากมาหาไอ้แนวซ่อม จอกหลอกเกี่ยวแหลกลองเบิ่งนะครับก็ตามประสาคนมักซ่อมนะครับเนาะ จริงๆก็บ่ได้เรียนเกี่ยวกับอิเล็กมานะครับ แต่ว่า ก็บ่มีเงินเรียนนะครับ ตอนนั้นก็พ่อแม่บ่มีเงินเรียนทางนี้อยากเรียนอยู่แต่ว่า ความมักมันก็ถิ่มบ่ได้เนาะครับเนาะ ก็ ให้ว่าก็คืออาศัยศึกษาอ่านตามหนังสือเอานะครับ ก็คือ ซื้อหนังสือมาเบิ่งจนพวกละพุ่นละพวกไดโอดพวกเคมีหยังต่างๆพุ่นละ กำเนิดอะไรอุปกรณ์หยังต่างๆ ส่วนผสมของมันก็อ่านคักอยู่ครับ แต่ว่าก็บ่คือผู้ เพิ่นเรียนมาดอกนะครับ แต่ว่าก็ เป็นคนที่มักก็เลย สนใจที่ศึกษานะครับ แต่รายละเอียดลึกๆวิชาการก็บ่มีดอกนะครับ แต่ว่าทุกๆเทื่อที่มีโอกาสผมก็สิมาจั่งซี้ล่ะ ก็สิมาหา เป็นความโชคดีของผมอย่างหนึ่งคือ ผมมีอาชีพอย่างหนึ่งก็คือ ผมหาของห้างนะครับ พวกชิ้นส่วนอะไรอุปกรณ์พวกนี้ที่หลายนะครับ มันก็เลยกลายเป็นตำราอย่างดีสำหรับผมเลยล่ะนะครับ แต่ว่าถามว่ารู้ทุกเรื่องบ่ผมบ่รู้ทุกเรื่องนะครับ แต่ว่า ก็เฉพาะผมสามารถนั่งเบิ่ง ภาคจ่ายไฟนี่ได้เป็นมื้อๆนะครับ ก็คือ แต่ก่อนเข้ากะกลางคืนนี่ก็นั่งเอาใส่ถุงไปประจำนะครับก็นั่งเบิ่งซื่อๆก็คลายเครียดไปได้ดีนะครับ มื้อนี้ก็คือกันนะครับ ก็เลยถือโอกาส เอานำบอร์ดตัวหนึ่งมาเพื่อสิ เป็นบอร์ดภาคจ่ายไฟของ พวกกล่องดาวเทียมกล่องหยังพวกนี้ล่ะครับ ก็คือผมสนใจตัวนี้ก็คือว่ามันจ่ายไฟได้ มันออกจ่ายไฟออกมาหลายขนาดนะครับ หลายโวลต์นะครับ มันก็สิมี มันจะมีกาวมี 3.3 นะครับ ก็มี12 มี 24 นะครับ จ่ายไฟออกมา3โวลต์3ชนิดนะครับ3รุ่น มันก็อย่างอื่นก็มีครับส่วนมากก็มี ภาคจ่ายไฟอย่างอื่นก็สิมีอยู่ก็สิจ่ายพวกจ่าย12จ่าย9อิหยังพวกนี้นะครับ แต่ส่วนมากที่มันออกจ่ายออกมาหลายๆแบบนี้ก็มีของ power supply คอมแล้วก็พวกอันนี้ล่ะ พวกของกล่องดาวเทียมนี่ล่ะตามที่ผมเห็นเนาะส่วนอื่นก็อาจสิมีอยู่ผมก็บ่รู้จักดอก มื้อนี้ก็เลย ถามว่าการเรียนรู้พวกนี้มันมีประโยชน์หยังครับก็คือ ส่วนหนึ่งก็ มันก็สามารถซ่อมแซมได้ หลายอย่างอยู่เดะเกี่ยวกับอาการเสีย ส่วนมากมันก็สิเริ่มจากภาคจ่ายไฟนี่นะ แต่ว่าสำหรับตัวนี้นี่ผมสิเอามา สำหรับเป็นตัวไว้ท่าทดสอบไอ้ ไอ้พวกของที่ได้จากของห้างมานะครับ ว่าใช้ได้หรือบ่ได้จั่งซี้นะ ตัววัดตัวทดลองก็สิเอามาเป็น power supply ไอ้ supply สำหรับมันทดลองพวกนี้ล่ะนะครับ เพราะว่ามันมีออกมาหลายโวลต์นะ ก็เลยบ่คิดว่าสิเอามาเฮ็ดนะครับ ก็ว่าสิมาใส่กล่องจั่งซี้ล่ะนะครับ ซึ่งก็ส่วนมากอุปกรณ์ที่ให้ลองมันก็สิอยู่ประมาณนี้นะครับ 3 โวลต์แหน่ 3 โวลต์นี่ก็เกี่ยวกับไฟ LED นะครับ พวก 12 นี่ก็สิเป็นไฟทั่วไป แต่ว่ามันมีข้อเสียอย่างหนึ่งของไอ้ เพราะไอ้ตัวภาคจ่ายไฟแบบนี้นะครับ ที่เป็นสวิตช์ชิ่งแบบนี้ ก็คือมันจ่ายได้ แต่ว่าแอมป์มันจะบ่หลายนะครับ ก็คือพวกหม้อแปลง มันก็เกี่ยวกับมอเตอร์มอหยัง มันก็สิรู้เช็คได้แค่ว่าเสียบ่เสียซื่อๆ นะครับ <coughs> แต่ว่าใช้งานแบบได้สมบูรณ์ก็บ่ได้ดอกนะครับ หมายถึงว่าเป็นโหลดหนักๆ มอเตอร์จั่งซี้มันก็สิได้อยู่ แต่ว่ามันก็สิเสียไวเกินไปนะครับ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ซะก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวผมเฮ็ดแล้วจั่งใดผมสิมาถ่ายเบิ่งให้อีกคลิปแล้วกันนะครับ มันจั่งสิบ่ยาวเกินไป